โครงการ Apollo 11 หรือโครงการที่มนุษย์เราได้ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกเนี่ยว่ากันว่าเป็นเรื่องลวงโลกจริงหรือเปล่าครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับและวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการ Mystery World หรือว่าเรื่องลี้ลับจากทั่วโลกนั่นเองซึ่งสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบก็ว่าได้เพราะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของนอกโลกเรื่องของอวกาศเรื่องของสิ่งลี้ลับที่ในอดีตเนี่ยก็ยังไขข้อสรุปไม่ได้อยู่โดยเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการโครงการหนึ่งในอดีตครับที่เขาว่ากันว่าโครงการนี้เนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วมันอาจจะไม่ใช่โครงการที่เกิดขึ้นจริงและอาจจะเป็นเรื่องลวงโลกก็เป็นได้ซึ่งโครงการที่ว่านั้นมาจากโครงการของ nasa ซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้นั้นมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องของโครงการ Apollo 11 เป็นเรื่องลวงโลกจริงหรือเปล่านั่นเองครับโอ้โหถ้าพูดถึงชื่อหัวข้อโครงการ Apollo 11 ขึ้นมาผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วและก็น่าจะรู้ด้วยว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ส่งมนุษย์โลกไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้แต่ทว่าตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ผ่านมา70 ปีแล้วมันก็ยังมีหลายๆคนเคลือบแคลงใจว่าเอ้ยไอโครงการนี้มันอาจจะไม่ใช่โครงการที่เกิดขึ้นจริงและเป็นโครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนทั่วโลกก็เป็นได้เอาเป็นว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผม F Pongpitak พาไปไขกันเลยครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้ามาดูคลิปกันนะครับรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกๆด้วยละกันนะครับผมโอเคถ้ากดไลค์กดแชร์กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ หากเราจะพูดถึงเรื่องของโครงการ Apollo 11 นี้เนี่ยก่อนอื่นเลยผมต้องขอย้อนความกลับไปเมื่อสมัยประมาณปี 1950 นู่นเลยคือต้องบอกว่าตามข้อมูลประวัติศาสตร์ครับณตอนนั้นเนี่ยได้มี2ประเทศยักษ์ใหญ่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยซึ่ง2ประเทศนั้นนั่นก็คือสหรัฐอเมริกากับโซเวียตหรือที่ปัจจุบันคือรัสเซียนั่นเองแต่ทว่าในเวลาต่อมาครับผ่านมาอีก7ปีในปี 1957 นี้เองครับทางโซเวียตณตอนนั้นเนี่ยมันก็มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อณตอนนั้นครับพวกเขาสามารถผลิตเทคโนโลยียานดาวเทียมตัวแรกที่สามารถออกไปยังนอกชั้นบรรยากาศโลกได้สำเร็จและแถมยังโคจรรอบโลกอีกด้วยซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเราเลยก็ว่าได้ที่มีการส่งยานดาวเทียมไปนอกเหนือชั้นบรรยากาศโลกนั่นเองโดยยานอวกาศที่ว่านั้นนะครับชื่อเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตาเลยนั่นก็คือชื่อสปุกนิก1หรือสปุกนิก1นั่นเองครับ ทางด้านยักษ์ใหญ่อีกฝั่งหนึ่งหรือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องอยู่นิ่งไม่ได้อย่างแน่นอนในเมื่อคู่แข่งมีการโชว์ศักยภาพในด้านเทคโนโลยีที่ไปยังอวกาศได้แล้วทางสหรัฐอเมริกาครับเขาก็มีการประชุมหารือกันอย่างทันทีเลยครับว่าเราจะแข่งขันกับรัสเซียยังไงทีนี้พอประชุมไปประชุมมาครับผลที่ออกมานั่นก็คือทางสหรัฐอเมริกาครับเขาเลยตัดสินใจเลือกที่จะตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมาโดยที่องค์กรนี้นะครับจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศทั้งหมดเลยซึ่งองค์กรที่ว่านี้นั่นก็คือ nasa นั่นเองครับและเมื่อ nasa ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมานะครับในระยะเวลาเพียงแค่1ปีเท่านั้นทางสหรัฐอเมริกาก็สามารถทำแบบโซเวียตได้สำเร็จนั่นก็คือการส่งยานดาวเทียมนะครับออกไปโคจรรอบโลกเหมือนกับที่โซเวียตทำได้สำเร็จนั่นเองโดยยานอวกาศที่สหรัฐอเมริกาส่งออกไปนอกโลกนั้นมีชื่อว่า Explorer นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยพอสหรัฐอเมริกาตีคู่กับรัสเซียมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางโซเวียตเนี่ยเขารู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้ประเทศเขาเนี่ยว้าวหรือว่าแบบตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศให้มากกว่านี้ครับในที่สุดในปี 1961 นี่เองทางโซเวียตเขาก็ได้มีสิ่งใหม่สิ่งนึงขึ้นมานั่นก็คือเขาสามารถส่งนักบินอวกาศหรือว่ามนุษย์โลกคนแรกออกไปยังนอกโลกหรือว่านอกชั้นบรรยากาศโลกได้สำเร็จครับซึ่งนักบินคนนั้นเนี่ยหรือว่ามนุษย์โลกคนแรกที่ได้ออกไปนอกโลกนั้นมีชื่อว่ายูริกาการินนั่นเองแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งครับเมื่อมีใครนำหน้าใครนะมันก็จะมีอีกคนหนึ่งตามหลังมาเพื่อที่จะมาเสมอหรือแซงหน้าอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ครับบอกเลยว่าทางสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้มาเพียงแค่เพื่อที่จะเสมอแต่เขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงและมีเทคโนโลยีที่สามารถก้าวข้ามโซเวียตไปได้อีกขั้นหนึ่งในด้านของอวกาศเลยซึ่งตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยได้มีประกาศจากทางประธานาธิบดีอย่างจอห์น เอฟ เคนเนดีไปทั่วโลกเลยว่าเขามีความต้องการที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นชาติแรกที่สามารถส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ได้เป็นครั้งแรกของโลกและเขาตั้งมั่นไว้ว่าเขาจะต้องทำให้ได้ในไม่ช้านี้อีกด้วยทีนี้ครับทาง nasa เนี่ยเขาก็ได้เกิดโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาซึ่งโครงการนี้เนี่ยคือโครงการที่ nasa ต้องการจะส่งคนกลุ่มแรกในสหรัฐอเมริกาไปเหยียบบนดวงจันทร์ให้ได้นั่นเองโดยโครงการที่ว่านั้นนั่นก็คือโครงการ apollo นั่นเองครับ แล้วเมื่อมีการกำหนดโครงการไว้ที่เรียบร้อยแล้วทาง nasa เนี่ยเขาก็ได้มีการทดลองแล้วก็มีการพัฒนายานอวกาศออกมาอยู่หลายลำจนกระทั่งในปี 1967 ครับทาง nasa เนี่ยพวกเขาก็สามารถผลิตยานที่พวกเขาเนี่ยมั่นใจว่าสามารถส่งมนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้สำเร็จขึ้นมาได้ซึ่งยานลำนั้นครับก็ถูกตั้งชื่อตามโครงการเลยหรือยานลำนี้มีชื่อว่า Apollo 1 หรือ Apollo 1 นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า Apollo 1 นี้นะครับถือว่าเป็นความหวังของสหรัฐอเมริกาที่เขาเนี่ยต้องการที่จะกลับมานำแล้วก็กลายมาเป็นเจ้าโลกอีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่กลายเป็นว่าผลที่ออกมาจากการที่เขากำลังจะปล่อยตัวยาน apollo 1 นั้น มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับ เพราะจากข้อมูลที่มีบันทึกไว้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่า ในขณะที่เครื่องยนต์ของ apollo 1 กำลังทำงานอยู่นั้น จู่ๆมันก็เกิดเหตุขัดข้องเกิดขึ้น ซึ่งเหตุขัดข้องที่ว่าเนี่ยมันก็คือการที่ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันรวนจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ในห้องควบคุม ซึ่งเพลิงไหม้นะตอนนั้นเนี่ยมันก็ลุกลามเร็วมาก จนทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยภายในห้องควบคุมของยาน apollo 1เนี่ยก็เกิดระเบิดเกิดขึ้น จนทำให้ทั้ง 3 นักบินอวกาศที่กำลังจะขึ้นเครื่องไปยังนอกโลกเนี่ยต้องเสียชีวิตณเวลานั้นเลย และภารกิจครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความล้มเหลวเป็นอย่างมากนั่นเองครับ และโดยทั่วไปเนี่ยการที่โครงการอะไรที่มันใหญ่ ๆ ที่มันเกิดข้อผิดพลาดจนมีการสูญเสียเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วโครงการเหล่านั้นครับก็มักจะถูกพับเก็บโครงการไปโดยทันที แต่กับทาง nasa มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะต่อให้โครงการ apollo 1 นั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาดจนมีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยทาง nasa เขาก็ยังเลือกที่จะพัฒนาโครงการต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงยาน Apollo 11 ในช่วงปี 1969 นั้น ทาง nasa เขาก็มีการออกมาประกาศอีกครั้งหนึ่งครับว่าโครงการที่จะส่งมนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์นั้นได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ ซึ่งโครงการ Apollo 11 ครั้งนี้นะครับทาง nasa ออกมาเคลมเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการทดลองหลายครั้งจากความผิดพลาดของ apollo 1 จนพวกเขาเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจากการทดลองกว่า 10 ครั้งกับ apollo กว่า 10 รูปแบบเนี่ยบอกได้เลยว่ามันปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และพวกเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถส่งมนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้อย่างแน่นอน และในวันที่ 16 กรกฎาคมปี 1969 นั่นเอง ยาน Apollo 11 นะครับก็ได้มีกำหนดการที่จะขึ้นบินไปยังนอกโลก โดยมีนักบินทั้งหมด 3 คนด้วยกันนั่นก็คือ 1. นีล อาร์มสตรอง 2. เอ็ดวิน อัลดริน และ 3. ไมเคิล คอลลินนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีการผิดพลาดจาก apollo 1 มานั้น ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่มีการทดลองโดยการเอามนุษย์เข้าไปอยู่ในยานอวกาศเพื่อที่จะไปนอกโลกเกิดขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้เนี่ยทางสหรัฐก็ได้มีการถ่ายทอดสดไปยังทั่วโลก เพื่อยืนยันความปลอดภัยของยานนักบิน และที่สำคัญการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนี้นั้น มันก็เปรียบเสมือนเป็นการประกาศศักดาให้ทั่วโลกได้รู้ว่า ครั้งนี้สหรัฐทำสำเร็จอย่างแน่นอนอีกด้วย และผลที่ออกมานะครับมันก็คือพวกเขาเนี่ยสามารถทำสำเร็จได้จริงๆครับ โดยยาน Apollo 11 นี้นะครับได้ขึ้นสู่บนท้องฟ้าและออกไปยังนอกชั้นบรรยากาศโลกได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ที่สามารถส่งมนุษย์ออกไปยังนอกชั้นบรรยากาศโลกได้นั่นเอง แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะเป้าหมายของเขาไม่ใช่การที่ส่งมนุษย์ออกไปนอกชั้นบรรยากาศโลก แต่พวกเขาต้องการที่จะไปเหยียบบนดวงจันทร์ เพราะฉะนั้นจุดที่จะต้องกังวลเป็นจุดต่อมานั่นก็คือการลงจอดบนดวงจันทร์นั่นเองครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการศึกษาหรือว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกไปคือมันไม่ได้มีความก้าวหน้าเท่าปัจจุบันนี้การกะการคำนวณต่างๆมันมีสิทธิ์ที่จะคลาดเคลื่อนได้สูงมากๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเลยก็คือกลายเป็นว่าหลังจากที่ยาน Apollo 11 นะครับได้เข้ามาที่วงโคจรดวงจันทร์สำเร็จในวันที่ 20 กรกฎาคมปี 1969 ได้แล้วเนี่ยมันกลับมีปัญหาเกิดขึ้นหนึ่งอย่างนั่นก็คือจุดที่พวกเขากำลังจะเอายานลงเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เขาคาดการณ์กันเลยเพราะจุดนั้นนะครับนีลอาร์มสตรองเนี่ยเขาได้ลงข้อมูลไว้ว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะลงจอดบนดวงจันทร์ตามจุดที่นักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้นั้นเขาพบว่าตรงจุดนั้นนะมันมีแง่งหินมันมีอุปสรรคอยู่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งถ้าเกิดเสี่ยงที่จะลงจอดตรงนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้พวกเขาเกิดอันตรายถึงขั้นที่ยานระเบิดได้เลยก็ว่าได้นั่นเลยทำให้นีลอาร์มสตรองที่เป็นกัปตันณตอนนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเข้าซึ่งทางเลือกของเขานะครับมันจะมีเพียงแค่2ทางเท่านั้นนั่นก็คือ 1. พวกเขาฝืนที่จะลงจอดณตรงนั้นแล้วก็ต้องไปวัดกันหน้างานว่าพวกเขาจะลงจอดสำเร็จหรือไม่กับ 2 พวกเขาจะต้องสละเชื้อเพลิงบางส่วนในขากลับเพื่อที่จะเคลื่อนตัวเองไปหาจุดอื่นที่ลงจอดได้อย่างปลอดภัยมากกว่านี้ทีนี้ก็คิดหนักเลยครับเพราะการตัดสินใจครั้งนี้เรียกได้ว่ามีชีวิตทั้ง3ชีวิตบนยานเป็นเดิมพันเลยก็ว่าได้และผลที่ออกมานั่นก็คือนีลอาร์มสตรองครับเลือกที่จะเคลื่อนยานออกจากจุดที่กำหนดไว้ออกไปสักเล็กน้อยครับถ้าตามบันทึกก็คือประมาณสัก7กิโลและพวกเขาก็สามารถนำยานจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนั่นเองครับ
We can see you coming down the ladder now. I'm at the foot of the ladder. The LEM footbeds are only
และครั้งนั้นเนี่ยทางนีลอาร์มสตรองเขาก็ได้ทำให้โลกประจักษ์ด้วยการนำธงสหรัฐอเมริกาไปปักเอาไว้พร้อมกับทิ้งรอยเท้าเหยียบไว้บนดวงจันทร์เพื่อที่จะแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นว่าคนสหรัฐมาเหยียบบนดวงจันทร์ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการ apollo ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ apollo 1 ยันมาถึง Apollo 11 ที่สามารถส่งมนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์ในอดีตเมื่อ 70 ปีที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆข้อมูลทุกอย่างหรือว่าเรื่องราวนี้มันก็ควรจะจบแต่เพียงเท่านี้ใช่ปะแต่ในความเป็นจริงแล้วครับมันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเพราะต่อให้เรื่องราวนี้จะประสบความสำเร็จและผ่านมายาวนานกว่า 70 ปีแล้วก็ตามแต่มันก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้และมองว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องลวงโลกและโครงการ Apollo 11 นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยก็เป็นได้ซึ่งถ้าถามว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงคิดแบบนี้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆเลยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยครับว่าณเวลานั้นนะครับทั้งเทคโนโลยีทั้งทรัพยากรและความรู้การพัฒนาต่างๆเนี่ยคือมันอยู่ในยุคที่แบบ70 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นยุคที่เป็นไปได้ยากมากๆที่จะส่งคนไปบนดวงจันทร์ได้เลยทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้คนหลายๆคนมองว่าแบบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและเท่านั้นยังไม่พอครับมันยังมีพิรุธหลายๆอย่างที่มาจากภาพที่ถ่ายได้จากนักบินอวกาศทั้ง3อีกด้วยซึ่งความพิรุธในภาพนั้นเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ ธงที่ปักบนดวงจันทร์แต่ทำไมถึงโบกสะบัดราวกับว่ามีลมพัดอยู่บนดวงจันทร์เลย แสงและเงาบนดวงจันทร์ทำไมมันตกกระทบ แล้วมันไม่ไปทางเดียวกันล่ะ รูปถ่ายที่นีลอาร์มสตรองถ่ายและมีภาพสะท้อนจากหน้ากากของอีกคนหนึ่งทำไมถึงไม่มีภาพสะท้อนที่นีลอาร์มสตรองถือกล้อง หรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของไลฟ์สดที่มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยเนี่ยจู่ๆมันมีการดับไปหรือว่าถูกตัดไปทื่อๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ซึ่งถ้าเกิดถามตัวผมที่ผมเคยศึกษาเรื่องนี้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนตัวผมไม่สามารถตอบได้ว่าผมเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ผมขอตอบเป็นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสัก 70% และเป็นเรื่องลวงโลกสัก 30% ละกันครับ คือถ้าเกิดถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น ตรงนี้ผมขอแยกเป็น 2 กรณีใหญ่ๆละกัน อย่างกรณีแรกอันนี้มัดรวมกันมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของธงปักบนดวงจันทร์เงาที่ตกกระทบ ดาวบนภาพที่ไม่มี หรือจะเป็นภาพสะท้อนหน้ากากที่นีลอาร์มสตรองไม่ได้ถือกล้องเนี่ย คือตรงนี้ต้องบอกว่าตามข้อมูลที่ผมได้มาทาง nasa เขาได้มีการออกมาตอบโต้แล้วก็มาชี้แจงแถมมีคลิปวิดีโอเนี่ยเอามายืนยันอีกด้วย ซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้ผมเนี่ยมีความเชื่อระดับหนึ่งว่าเนี่ยน่าจะเป็นของจริง แต่มันก็ยังมีบางอันที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังแปลกอยู่ดีอ่ะ คือการออกมาตอบโต้ของ nasa ในเรื่องที่คนสงสัยกันนี้เนี่ยมันยังมีบางจุดที่มันยังขัดกันอยู่ ผมเลยรู้สึกว่ามันเชื่อได้ไม่ 100% อ่ะ มันเชื่อได้สักประมาณ 60-70% ผมก็เลยให้ในส่วนที่ผมย่อยออกมานี้ เชื่อก่อนสักประมาณ 6-70% ละกัน ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมกำลังมองอยู่นั่นก็คือเรื่องของไลฟ์สด ตรงนี้เนี่ยผมอะเคยไปหาข้อมูลแยกมาแล้ว และเคยทำคลิปไปแล้วด้วย ถ้าใครเคยดูคลิปผมจริงๆจะรู้ว่าไลฟ์สดจริงๆ อันเนี้ยคือมันถูกลบไปเลยเว้ย คือมันไม่ได้หายไปแบบงงๆนะ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันถูกบังคับปิด แล้วก็มีการลบคลิป original ทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีใครหาเหตุผลได้ แต่มันมีนักทฤษฎีหลายๆคนที่เขาเคยดูคลิปนี้ หรือว่าดูไลฟ์สดเนี่ยเขาออกมาบอกว่าในภาพคลิปวิดีโอนั้นน่ะมันได้ถ่ายติดอะไรบางอย่างที่ ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรได้เว้ย ซึ่งไอ้อะไรบางอย่างนั้นเนี่ยเขาเดากันว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศ หรือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว UFO ที่มันโผล่เข้ามาในคลิปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ นั่นเลยทำให้ทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าทาง nasa เนี่ยจำเป็นต้องปิดไลฟ์สดลง แล้วก็ลบวิดีโอคลิปทั้งหมดนั้นทิ้งหมดเลย เพื่อที่ว่าจะได้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อไป แล้วก็มันก็จะได้ไม่เกิดเรื่องของความโกลาหลเกิดขึ้น แล้วก็คำถามที่ตามมาอีกมากมาย ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันลึกซึ้งมากๆ แล้วผมมองว่าดีไม่ดีมันอาจจะมีเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว แล้วก็ UFO เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้มันจริงพอสมควรเลย แล้วก็พอรวม 2 หัวข้อที่ผมเนี่ยได้แยกกันออกมา ผมเลยมองว่าเรื่องนี้มันมีสิ่งที่เป็นความจริงได้ถึง 70 เกือบ 80% เลยนั่นเองครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ มันก็ยังมีเผื่อประมาณสัก 10-20% ที่ผมมองว่าคำให้การของ nasa บางอย่างมันดูขัดขัดมันดูไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องลวงโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ต่อให้เราเผื่อใจไว้หรือเราจะวิเคราะห์มากน้อยเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้อยู่ดี เพราะข้อมูลเหล่านี้ มันก็ถูกเก็บอยู่ที่ nasa และพวกเขาก็คงจะไม่เอาออกมาให้โลกได้รับรู้หรอกครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าโครงการ apollo นี้เป็นเรื่องราวหลอกลวงหรือไม่หรือคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริงเพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ